ค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับทางช่องยัยตุ๊กชาแนลนะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาพบ กับ ซุ้มไม้ไผ่รูปทรงตัวยูนะคะ ตัวนี้เราทำขนาด up size ขึ้นมาตามใจคุณลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ สองเมตรยี่สิบ ยาว สาม เมตรนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ เรามีบริการส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝาก ทางช่องของเราด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ